คุณผู้ฟังครับ ตอนนี้หลายคนอาจจะคาใจกันอยู่ใช่ไหมล่ะว่า เอ๊ะไอเรื่องวุ่นๆที่ชายแดนเนี่ยทำไมมันเงียบไป ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ ฝั่งเขมรปีกกล้าขาแข็งท้าทายแล้วเก่งซะเหลือเกิน วันนี้กลับเงียบกริบ สาเหตุที่แท้จริงมันคืออะไร แล้วไอ้ที่เขาลือกันว่าฮุนเซนคุมกองทัพทหารเขมรไม่ได้แล้วเนี่ยมันจริงไหม เกิดอะไรขึ้นในการประชุมที่มาเลเซียทำไมคนที่ไม่ได้ก่อเรื่องต้องออกมารับหน้าแทน แล้วพี่ใหญ่จีนที่ปกติหนุนหลังเขมรมาตลอดทำไมรอบนี้ถึงเปลี่ยนท่าที ไหนจะเรื่องที่พวกต่างชาติเข้ามาตัดท่อน้ำเลี้ยงธุรกิจสีเทาของพวกตระกูลฮุนอีก เขาทำได้ยังไง และที่สำคัญที่สุดคือ เรื่องของทหารเขมรที่อยู่ชายแดนทำไมเขาถึงไม่อยากจะรบอีกต่อไปแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นกับขวัญกำลังใจของพวกเขา และสุดท้ายอนาคตของเขมรจะไปในทิศทางไหน เรื่องราวทั้งหมดนี้ผม ThaiTime จะเล่าให้ฟัง คือตอนแรกเนี่ยผมต้องบอกว่าฝั่งเขมรนี่เขามาเหนือเลยอะแบบประกาศปลาวๆว่ายึดครองพื้นที่ของเราได้แล้ว แถมยังปากดีท้าทายกองทัพไทยเราอีกต่างหาก แหมไอการที่ฮุนเซนปลุกผีชาตินิยมขึ้นมาแบบนี้นะครับ มันก็คือการกลบปัญหาในบ้านตัวเอง ทั้งเรื่องคอร์รัปชันไหนจะเรื่องปากท้องประชาชน หรือการที่รัฐบาลใหม่ของฮุนมาเน็ตเนี่ยยังไม่ได้รับการยอมรับเท่าที่ควร การหาเรื่องกับไทยเรามันก็เลยเป็นวิธีที่ง่ายกว่า ที่จะทำให้คนในประเทศหันไปสนใจเรื่องอื่นแทนไงล่ะครับ อ่าแต่แล้วยังไงล่ะครับเขมรก็รีบแจ้นมาขอเจรจาหยุดยิงกับไทยเราแบบไม่มีเงื่อนไขซะงั้น โดยมีมาเลเซียเป็นคนกลาง การเปลี่ยนแปลงแบบหน้ามือเป็นหลังมือนี้แหละครับ ที่มันบอกว่าปัญหาที่แท้จริงของเขา มันคือไฟกำลังไหม้บ้านตัวเองอยู่ต่างหาก ตรงนี้แหละครับ การปฏิวัติเงียบหรือรัฐประหารเงียบเนี่ยมันโผล่ขึ้นมา นี่ไม่ใช่การเอารถถังออกมาวิ่งตามถนน แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงอำนาจกันหลังฉาก เป็นการที่ฝ่ายทหารเขมรอาชีพ เขาหมดความอดทนกับพวกนักการเมืองในคราบทหาร ที่เอาแต่สร้างปัญหา ก็เลยต้องเข้ามาคุมเกมความมั่นคงของชาติซะเอง เพื่อไม่ให้ประเทศมันพังไปมากกว่านี้ และถ้าถามว่าใครล่ะครับที่คุมทหารของตัวเองไม่ได้แล้วคำตอบนั้นก็คือฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีของเขาครับ ตลอดเวลาที่เกิดเรื่องเนี่ย สิ่งที่ฮุนมาเน็ตทำคือการออกมาเรียกร้องให้ไทยเราปล่อยตัวทหารเขมรที่ถูกจับไป แล้วก็ยกย่องถึงคนที่ออกมาชุมนุมแสดงพลังชาตินิยม จอมปลอมของเขาครับ แต่เชื่อไหมครับว่าเขาไม่เคยพูดถึงทหารที่ตายไปในสงครามเลยแม้แต่คำเดียว ไม่มีการแสดงความเสียใจ ไม่มีการพูดถึงการรับศพกลับไปทำพิธี คือไม่มีอะไรทั้งนั้นอ่ะ แล้วไอ้การกระทำแบบนี้ที่มันเย็นชาซะจนกองทัพไทยเราเองยังต้องออกมาพูดเลยว่าฮุนมาเน็ตกำลังใช้ชีวิตทหารเป็นแค่เครื่องมือสร้างภาพเท่านั้น
นี่แหละครับ มันคือหลักฐานชั้นดีเลยแหละ ที่บอกว่าเขาได้สูญเสียความน่านับถือและอำนาจในการสั่งการกองทัพไปโดยสิ้นเชิงแล้ว ซึ่งไอ้อำนาจของเขานะตอนนี้เนี่ยมันก็เหลืออยู่แค่ในนามเท่านั้นครับ แต่ในสนามรบจริงๆเนี่ยไม่มีใครเขาฟังแล้ว และการที่ทหารไม่ยอมสู้ต่อ มันก็คือการปฏิวัติในรูปแบบหนึ่งนั่นเอง ผู้นำเขาถึงอยากรีบสงบศึกเร็วๆ กองทัพของเขมรทุกวันนี้มันไม่ได้เป็นหนึ่งเดียวกัน แต่มันแตกออกเป็นสองขั้วอำนาจใหญ่ ๆ ที่คิดไม่เหมือนกันและทำไม่เหมือนกันด้วย และมีผลประโยชน์ทับซ้อนกันอย่างชัดเจนเลย ก็ต้องบอกว่าขั้วอำนาจแรกเนี่ยครับเขาเรียกกันว่าทัพฮุน หรือฝ่ายการเมืองนั่นแหละ กลุ่มนี้ก็คือคนของตระกูลฮุนทั้งหมดนำโดยนายกฮุนมาเน็ตกับน้องชายของเขาฮุนมานี ซึ่งเป็นถึงหัวหน้าหน่วยความมั่นคงทหาร ซึ่งพวกนี้เนี่ยครับเขาจะมีกองกำลังของตัวเอง เป็นหน่วยองครักษ์ชั้นยอดทหารที่ถูกแต่งตั้งมาโดยระบบอุปถัมภ์แล้วก็มีความภักดีต่อตระกูลฮุนมากกว่าประเทศชาติอีก อย่างตอนที่เกิดเรื่องก็ไปเอานายพลที่ขึ้นชื่อว่าความโหดเหี้ยมอย่างฮิงบุญเฮียงเนี่ยมาคุมทัพแนวหน้า โดยที่ไม่ได้ดูที่ฝีมือเลยแม้แต่น้อย แต่ดูที่ความภักดีล้วนๆครับ แล้วถ้าถามว่าแรงผลักดันของคนกลุ่มนี้คืออะไรแล้วก็ มันก็คือการปกป้องธุรกิจสีเทาของตัวเองยังไงล่ะครับ ทั้งแก๊งคอลเซ็นเตอร์บ่อนออนไลน์ การฟอกเงิน ที่เป็นท่อน้ำเลี้ยงสำคัญของตระกูลนี้มาตลอด การสร้างความวุ่นวายที่ชายแดนมันก็เลยเหมือนเป็นการบังหน้าพวกความผิดทางกฎหมายเหล่านี้เอาไว้ พวกนี้แหละครับก็คือกลุ่มผู้สร้างปัญหา ที่พร้อมจะเอาความมั่นคงของชาติไปเสี่ยงเพื่อรักษาอำนาจและเงินทองของตัวเองเท่านั้น
ส่วนขั้วอำนาจที่สองเนี่ยครับก็คือทัพเตียอ่ากลุ่มนี้เนี่ยคือฝ่ายทหารอาชีพของจริงนำโดยพลเอกเตียเซฮารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนปัจจุบัน ซึ่งเป็นลูกชายของพลเอกเตียบัน อดีตเสือเฒ่าที่คุมกองทัพมานาน ฐานอำนาจของพวกเขาอยู่ในกองทัพบกและกองทัพเรือ ซึ่งคุมโดยคนของตระกูลเตียเหมือนกัน คนกลุ่มนี้นะครับเป็นทหารโดยสายเลือดเลยแหละครับ เข้าใจเรื่องการรบการสงครามจริงๆ ไม่ใช่แค่นักการเมืองที่มาใส่เครื่องแบบทหาร ถึงแม้พลเอกเตียเซฮาจะเป็นรัฐมนตรีกลาโหม แต่ตอนแรกๆเขาถูกมองว่าเป็นนายพลขาลอย คือมีแต่ตำแหน่งแต่ไม่มีอำนาจสั่งการทหาร เพราะฮุนมาเนตยังกุมหน่วยรบสำคัญสำคัญไว้หมดนั่นเองครับ แต่สิ่งที่เขามีเนี่ยคือความน่านับถือจากทหารอาชีพ และกำลังพลส่วนใหญ่ในกองทัพ จุดยืนของพวกเขาคือการรักษาเกียรติของสถาบันทหาร และรักษาความสงบของประเทศ พวกเขาคือกลุ่มผู้ต้องการความสงบที่รู้ดีว่ากองทัพตัวเองมีศักยภาพแค่ไหน และการมาหาเรื่องกับกองทัพไทยที่มีแสนยานุภาพเหนือกว่ามันเป็นเรื่องโง่เง่าสิ้นดี และไอ้ความขัดแย้งของสองทัพนี่นะครับมันก็เลยเป็นการปะทะกันระหว่างกลุ่มที่ใช้รัฐเป็นเครื่องมือหาประโยชน์เข้ากระเป๋าตัวเอง กับกลุ่มที่พยายามจะรักษาสถาบันของรัฐเอาไว้ วิกฤตชายแดนครั้งนี้มันเลยกลายเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ทหารเขาเนี่ยต้องเลือกว่าจะปกป้องประเทศชาติ หรือจะปกป้องธุรกิจของตระกูลฮุนกันแน่ แล้วถ้าการปฏิวัติเงียบมันเกิดขึ้นการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไป หรือ จี บี ซี ที่ประเทศมาเลเซีย ก็คือละครฉากใหญ่ที่เปิดโปงความขัดแย้งนี้ให้คนได้เห็นครับ การประชุมครั้งนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่การเจรจาธรรมดา แต่มันคือเวทีที่ฝ่ายทัพฮุน ที่รู้ตัวว่าแพ้แล้วเนี่ยพยายามจะรักษาหน้าตัวเองด้วยการโยนความผิดทั้งหมดไปให้ฝ่ายทัพเตียอย่างเลือดเย็นที่สุดครับ ในการประชุม จี บี ซี ครั้งนั้นนะครับเขมรต้องยอมรับเงื่อนไขของไทยเราทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นการถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่พิพาทหรือการร่วมมือปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่พวกเขาเลี้ยงไว้ ซึ่งแถลงการที่ออกมาในวันนั้นมันก็ไม่ต่างอะไรจากการยอมแพ้ดีๆนี่แหละครับ และคำถามคือทำไมต้องเป็นพลเอกเตียเซฮาผู้นำของทัพเตียใช่ไหมครับ ที่เป็นคนบินไปลงนามในข้อตกลงนี้ ทั้งๆที่คนก่อเรื่องก็คือพวกตระกูลฮุน นั่นก็เพราะความเจ้าเล่ห์ของพวกเขาไงแหละครับ เพราะแทนที่คุณมาเนตหรือคนของตัวเองจะออกมารับผิดชอบในความล้มเหลว กับบีบให้ผู้นำของฝ่ายตรงข้ามต้องเป็นคนออกไปแสดงภาพการยอมจำนนต่อหน้าสื่อ เพื่อที่ตัวเองจะได้กลับไปปั่นกระแสในประเทศได้ว่า ที่แพ้เนี่ยไม่ใช่เพราะผู้นำการเมืองผิดพลาด แต่มันเป็นเพราะพวกทหารมันอ่อนแอเอง ซึ่งไอ้การกระทำแบบนี้เนี่ยครับในวงการทหารเขาไปถือว่าเป็นการหักหน้าและโยนความผิดอย่างเลือดเย็นที่สุดแล้ว คนที่เริ่มสงครามก็กลับลอยตัวอยู่เหนือปัญหา แล้วผลักให้คนที่ไม่เห็นด้วยกับสงครามตั้งแต่แรกมันต้องเป็นคนรับความอัปยศโอสูไปเต็มๆ แต่แทนที่มันจะทำลายฝ่ายทัพเตีย มันกลับกลายเป็นว่าการกระทำที่ไร้เกียรตินี้ได้เติมเชื้อไฟความโกรธแค้น และสร้างความชอบธรรมให้กับฝ่ายทหารเขมรอาชีพขึ้นมาทันทีครับ คือพวกทัพฮุนไม่ได้แค่ไร้ความสามารถ แต่ยังไร้ซึ่งศักดิ์ศรีอีกด้วยนั่นเองครับ แล้วเหตุการณ์ที่มาเลเซียจึงกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ทัพเตียมีความชอบธรรมเต็มที่ที่จะเข้ามาควบคุมสถานการณ์และบังคับให้เกิดสันติภาพ เพื่อปกป้องเกียรติของกองทัพ และหยุดยั้งความเสียหายของประเทศเอาไว้ ส่วนเรื่องวุ่นๆในบ้านของเขมรจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีปัจจัยจากข้างนอกเข้ามาเกี่ยวข้องครับ ครั้งนี้ต้องบอกว่าพวกทัพฮุนโดนบีบทั้งสองด้านเลยทีเดียว คือพี่ใหญ่อย่างจีนก็ไม่เล่นด้วย ส่วนเส้นเลือดใหญ่ทางการเงินก็กำลังจะถูกชาติตะวันตกตักจนขาดสะบั้นอีกแล้วครับ คือเรื่องจากบทบาทของจีนก่อนเลยครับ ปกติแล้วจีนคือผู้สนับสนุนรายใหญ่ที่สุดของเขมรใช่ไหมล่ะครับ ทั้งเรื่องเงินไหนจะเรื่องอาวุธ คือความสัมพันธ์ของสองประเทศนี้เนี่ยครับเขาบอกว่าแข็งแกร่งเหมือนเหล็ก แต่การสนับสนุนนี้มันมีเงื่อนไขครับ ผลประโยชน์ที่สำคัญที่สุดของจีนในเขมรก็คือฐานทัพเรือเรียม ที่เป็นเหมือนไข่ในหินของจีนทำให้จีนสามารถแผ่อิทธิพลลงมาในอ่าวไทยได้ไงล่ะครับ แล้วการที่ทัพฮุนไปก่อเรื่องกับไทย ซึ่งก็เป็นคู่ค้าสำคัญของจีนเหมือนกันเนี่ย มันเลยเป็นการกระทำที่ไปขัดผลประโยชน์ของจีนโดยตรง มันก็เลยสร้างความไม่สงบในพื้นที่ และที่สำคัญคือมันเสี่ยงที่จะลากเอาอเมริกาเข้ามาวุ่นวายในหน้าบ้านของจีนด้วยไงล่ะครับ ดังนั้นการที่จีนออกมาประกาศตัวว่าเป็นกลาง มันก็อาจจะเหมือนบอกพวกคุณแล้วว่า ฉันไม่พอใจนะ ปักกิ่งต้องการความนิ่งเพื่อดูแลผลประโยชน์ของตัวเอง ไม่ใช่สงครามบ้าๆบอๆที่ไม่ได้อะไรขึ้นมา เขาจึงมีการวิเคราะห์กันครับว่าจีนได้ส่งสัญญาณไฟเขียว ไปให้ฝ่ายทัพเตียที่เป็นทหารอาชีพและคุยกันรู้เรื่องมากกว่าเนี่ยให้เข้ามาคุมสถานการณ์ให้สงบเรียบร้อย นี่ไม่ใช่การทิ้งเขมร แต่เป็นการเลือกหนุนฝ่ายที่จะรักษาผลประโยชน์ของจีนได้ดีที่สุด แล้วการที่จีนเสนอตัวเข้ามาเป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ยเนี่ยมันก็ยิ่งตอกย้ำว่าเขาอยากให้เรื่องเนี่ยมันจบเร็วๆ สรุปง่ายๆก็คือความภักดีของจีนไม่ได้มีให้ตระกูลฮุนอะไรหรอกที่ทำไปทั้งหมดก็มีให้แก่ฐานทัพเรือเรียมของเขาเองต่างหาก
ส่วนเรื่องแรงกดดันจากนานาชาติพวกนี้เนี่ยครับอย่างพวกอเมริกาอังกฤษและชาติตะวันตกอื่นๆเขาไม่ได้ใช้กำลังทหารครับแต่เขาใช้เครื่องมือทางการเงินเข้ามาจัดการกับเส้นเลือดใหญ่ของระบอบฮุนนั่นก็คือจัดการกับพวกธุรกิจสีเทาทั้งหลายไงแหละครับแล้วไอ้กรณีที่ชัดที่สุดเนี่ยครับมันคือการที่กระทรวงการคลังของอเมริกาขึ้นบัญชีดำกลุ่มบริษัทฮุนนิโอนกรุ๊ปว่าเป็นองค์กรฟอกเงินซึ่งกลุ่มบริษัทนี้มีเจ้าของก็คือฮุนโตหลานชายแท้ๆของฮุนเซนนั่นเองครับ และถูกกล่าวหาว่าฟอกเงินไปอย่างมหาศาลถึง สี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือ หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านบาท แล้วการตัดสายป่านทางการเงินเหล่านี้มันส่งผลโดยตรงเลยล่ะครับเพราะมันทำให้เงินนอกระบบที่พวกทัพฮุนเคยใช้จ่ายอย่างสุขสบายมันเหือดแห้งไป การที่ทหารแนวหน้าไม่ได้รับเบี้ยเลี้ยงก็เป็นผลมาจากเรื่องนี้แหละครับพอไม่มีเงินปุ๊บเนี่ยจะไปจ้างใครรบก็ไม่ได้สงครามมันก็ต้องจบด้วยอาวุธทางการเงินของพวกฝรั่งในครั้งนี้เนี่ยครับมันเลยพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่ามีอานุภาพแรงมากส่วนปัจจัยสุดท้ายและสำคัญที่สุดเนี่ยครับที่มันทำให้ทุกอย่างมันพังก็คือสภาพจิตใจของทหารเขมรที่อยู่แนวหน้านั่นเอง การที่พวกเขาหมดใจจะสู้ส่วนหนึ่งก็เกิดจากฝีมือของทหารไทยเรานี่แหละครับแต่ที่สำคัญจริงๆเนี่ยมันเกิดจากการที่พวกเขาถูกผู้นำของตัวเองหักหลังทอดทิ้งแถมยังโดนดูหมิ่นเกียรติยศอย่างร้ายแรงอีกด้วยโอ้โหเรื่องที่น่าตกใจที่สุดเนี่ยครับก็คือเรื่องเบี้ยเลี้ยงครับมีการเปิดโปงในโซเชียลว่าทหารเขมรที่รบอยู่ชายแดนได้รับเบี้ยเลี้ยงวันละเก้าร้อยเรียวซึ่งพอแลกเป็นเงินไทยแล้วมันคือเจ็ดบาทครับโอ้โหฟังไม่ผิดครับเจ็ดบาทต่อวันเงินจำนวนแค่นี้มันซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยังไม่ได้ด้วยซ้ำแล้วจะเอาเรี่ยวแรงที่ไหนไปรบ แถมสถานการณ์มันเลวร้ายถึงขนาดที่ทหารต้องออกมาโพสต์ขอบริจาคเงินผ่าน Facebook โดยอ้างว่าไม่มีอาหารจะกินแล้วนี่สิแม่คือสภาพของระบบมันเน่าเฟะจากการคอร์รัปชันจนถึงแก่นแล้วจริงๆอะครับแต่สิ่งที่มันเลวร้ายยิ่งกว่าเงินเจ็ดบาทเนี่ยครับก็คือการไร้เกียรติแก่ผู้เสียสละ คือมีรายงานที่น่าสลดใจว่าผู้นำเขมรได้ทอดทิ้งร่างของทหารตัวเองที่เสียชีวิตในสนามรบก็คือปล่อยให้นอนตายอยู่อย่างนั้นโดยไม่คิดจะเก็บกลับไปการกระทำแบบนี้มันไม่ใช่แค่การละเมิดหลักมนุษยธรรมแล้วครับแต่มันคือการเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของคนเป็นทหารอย่างที่สุดแล้ว และส่วนที่เจ็บปวดไปกว่านั้นเนี่ยมันก็คือความเงียบของผู้นำอย่างฮุนมาเนตอย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับว่าเขาเอาแต่พูดเรื่องเชลยที่ยังมีชีวิตอยู่แต่ไม่เคยเอ่ยปากถึงทหารที่ตายไปเลยแม้แต่คำเดียว คือสำหรับทหารแล้วเนี่ยคำสัญญาที่ว่าเมื่อตายไปจะได้รับการเชิดชูเกียรติมันคือสิ่งค้ำจุนจิตใจที่สำคัญที่สุดแต่การกระทำของระบอบฮุนมันได้ทำลายสัญญานี้ลงอย่างสิ้นเชิงมันเป็นการส่งสารไปถึงทหารทุกคนว่าชีวิตของพวกแกมันไร้ค่าเป็นแค่เบี้ยในกระดานการเมืองที่ใช้แล้วก็ทิ้งไปเท่านั้นครับ โอ้โหถือว่าน่าสงสารมากครับแต่เมื่อโดนทั้งเรื่องอมเบี้ยเลี้ยงจนเหลือวันละเจ็ดบาทไหนจะยังถูกทอดทิ้งศพอย่างไม่ใยดีอีกเนี่ยครับมันก็เลยเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ใจของพวกเขาไม่เหลือความต้องการที่จะสู้รบอีกต่อไป
การที่กองทัพปฏิเสธที่จะรบ มันก็คือการล่มสลายจากภายในที่ทรงพลังที่สุด และเป็นสิ่งที่เปิดทางให้ฝ่ายทัพเตียต้องลุกขึ้นมาคุมเกมเพื่อหยุดยั้งความบ้าคลั่งนี้เอาไว้ครับ สุดท้ายแล้วครับ การที่เขมรต้องรีบมาสงบศึกกับไทย มันก็ชัดเจนแล้วว่าไม่ใช่เพราะเขากลัวเราหรืออยากได้สันติภาพอะไรหรอกครับ แต่เป็นเพราะไฟกำลังไหม้บ้านของตัวเองอย่างหนัก จนต้องรีบกลับไปจัดการกับความขัดแย้งที่มันน่ากลัวกว่าการรบกับไทยขายเท่าเสียก่อน และสันติภาพที่เกิดขึ้นครั้งนี้เนี่ยมันก็เลยเป็นสันติภาพที่ถูกบีบบังคับ ไม่ใช่สันติภาพที่เกิดจากความจริงใจก็เท่านั้นครับ แล้วการปฏิวัติเงียบที่เกิดขึ้นเนี่ยครับได้สร้างดุลภาพอำนาจใหม่ที่เปราะบางอย่างยิ่งขึ้นมา ฝ่ายทัพเตียได้แสดงให้เห็นแล้วว่าพวกเขามีอิทธิพล พอที่จะหยุดยั้งความบ้าบริ่นของฝ่ายการเมืองได้ไงล่ะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยตระกูลฮุนก็ยังคงกุมอำนาจทางการเมืองและเศรษฐกิจส่วนใหญ่ของประเทศเอาไว้ มันถึงเกิดสภาวะที่เหมือนมีรัฐบาลสองชุดซ้อนกันอยู่ ผู้นำประเทศไม่สามารถควบคุมกองทัพของตัวเองได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแม้ว่าจะเป็นความเสี่ยงที่จะเกิดรัฐประหารอาจฝ่ายทัพฮุนพยายามจะกลับมาทวงอำนาจคืน หรืออาจจะเกิดสภาวะที่รัฐบาลเป็นอัมพาตจนตัดสินใจอะไรไม่ได้ เพราะสองขั้วอำนาจขัดแข้งขัดขากันเองแล้วเนี่ยที่น่ากังวลที่สุดก็คือการที่ทั้งสองฝ่ายอาจจะไปดึงเอาต่างชาติเข้ามาหนุนหลังตัวเองให้มากขึ้น ซึ่งจะยิ่งทำให้เขมรกลายเป็นสนามประลองกำลังของมหาอำนาจและสูญเสียเป็นตัวของตัวเองไงล่ะครับ